คุณกำลังประสบปัญหาการเติมเกมใช่หรือไม่ อยากได้ร้านเติมคุ้ม เติมไว เติมได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก GrizkornCN ขอนำเสนอ Pay to Win ผู้ให้บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมง่ายๆ แค่ใช้ AID หรือ UID เท่านั้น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 จะรอช้าอยู่ทำไม ถ้าคิดจะเติมเกมต้องที่ Pay to Win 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 Win
EZPAY Online บริการรับซื้อขายเอ็มได้ชัวร์ 100% ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ EZPAY Online ไอ้ชายราคาบีเดียมึงพุ่งมาก ไอ้สัตว์ โอ้ย แล้ว Unbinding ล่ะ ที่กูหมดกับสองอย่างนี้แบบจะ300แล้วนะ กาดเท่าไหร่90โอเค ได้อยู่ แล้วเท้ากูล่ะ เดี๋ยวละ เสียงชัดๆไอ้สัตว์เสียงแรกมาก่อนเลยเฮียไปอันนี้ โอเค เท้ามา เท้ามาแล้ว ทีนี้โทเค็นสักหน่อยไหม โทเค็นสัก2ถัง โทเค็น2ถัง หิน ได้อยู่นิดหน่อย ไม่ใช่ token gem พูดผิด ได้อีก4ได้อีก14ต้องการบวก8ต้องการบวก8 3ใบ ไป let's go ทีหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ได้รับฉายาอะไรอะ A Taste of Divine Power เน่ไม่ได้ stat เที่ยอะไรหรอก มึงขึ้นมันจะเท่งั้นแหละ หมดไปแล้ว50 เมตร ไปกันต่อ หมดไปละ10,000 เจม โอเค ต่อไป บวก4ทีนี้4แล้ว เอ ไป ไป เอ ไป นี่ล่ะ ไป โอเค50 อัน ไปกันต่อ เออ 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 ต่อไปขึ้นบวก5จาก14เหลือ9ไอสัตว์ <laughs> จาก14เหลือ9อย่างนั้นเลยไปบวก5รู้พอ ไปครับ ไปแล้วหนึ่ง เออ เออชิบหายแล้วไอ้กู แนวไหนดีแนว4แนว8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 โอ้โห เออมา เออสุดท้าย เออไอ้เหี้ยเหลือ3โอ้ my god เหลือ3มีสแปร์อยู่3เป็น6เชีย โอ้ ไปบวก6 10% โอเค 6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 0% เออยังดี ไปแค่1ยังดีต่อไป บวก7อันนี้ต้อง dice เราจะปิดแชทกิลก่อน ถ้าได้คือจบ ได้สัก2ใบหนึ่งอะ ขอสักใบหนึ่ง ขอสักใบหนึ่งขอสักใบหนึ่ง ยังไงไดสกีถ้าเราอย่างนี้ได้ไหม ได้เว้ย ต้น เออไอชิบหาย 88 สวยครับ ต้องเบิ้ลหลังเหรอ เบิ้ลหลังแล้วสูงกว่านะโอเค โอเค ทำงานอีกเท่าไหร่3 11 11 11 ส่งดีครับส่งดีส่งดีส่งดี ต้องเอาเลขเบิ้ลว่ะ ตอนนี้คนดูอาจจะไม่เห็นทอยเต่าเนาะ เต่าสิ อ่ะ คนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จากโตไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยต่อเก้าเขาต้องติดไม่ใช่เหรอวะแต่มึงไม่ให้กูอย่างเงี้ย ใจร้ายมากอ่ะจริงใจร้ายมากอ่ะ ก็ไป ช่วงนี้อากาศมันร้อนเราไปเมืองท่าน้ำเย็นดีกว่า เราไปเมืองท่าน้ำเย็นเราไปเมืองท่าน้ำเย็นดีกว่า ไปครับ โป้งไอ้เหี้ยเหลือ2อีสัส โอ้โห จาก14 15ดิ จาก10 17ดิ17โอ้ย8อัน8อัน16 16 16ขอสัก อันหนึ่งก็ได้ขอสักอันหนึ่งอย่างน้อยๆขอสักอันหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ เขาละเขาละ เอ้ยมาเว้ยมาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งขออีกหนึ่ง ขออีกแค่หนึ่งเท่านั้นจบ ขออีกแค่หนึ่งทุกคน ขออีกแค่หนึ่งฮะ ขออีกแค่หนึ่งขออีกแค่หนึ่ง หนึ่งขอละขออีกแค่หนึ่ง ต้องหาเบิ้ล8ด้านหลังว่ะแต่หายากเหมือนกันนะ คือจะทอยเต่าให้มันได้8หลัง2อันเนี่ย ยากอยู่ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเลขหลักเดียวฮะเป็น8ตัวเดียวไง เอ้ยแบทหมดแบทหมดแบทหมดต่ออวัยรุ่น เนี่ย8กลาง2ใดๆก็ตามนะฮะ2 8ด้านหลัง2ตัว8หลัง2ตัว ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมนะเพราะสังเกตว่า ถ้า8หลัง2ตัวเนี่ยโอกาส success สูงสำหรับเรานะ จุดนี้คือขอละขอให้ได้ ถ้าได้ที่กูประหยัดตังค์ไปได้เยอะมากเลยนะ please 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 ขอร้องครับท่าน8กลางครับ ร้องครับท่านขอร้องครับท่าน8กลางโอ้ย ใจร่มๆไม่ต้องตื่นตูม ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆ8 9ยังครับยัง ต้อง8เบิ้ลต้อง8เบิ้ลสังเกตว่า8เบิ้ลฮะ แต่ตอนนี้มือโลกอยู่ <laughs> ตอนนี้มือโลกตอนนี้มือโลกอยู่8หลังครับ8เบิ้ล8เบิ้ลไป8หน้า เอาไม่นับ8หน้าไม่ เอายังให้ยัง อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็น8เบิ้ลนะ8กลางครับ8หน้าไม่นับฮะ8หน้าไม่นับนะฮะ3 3 2 2ฮะ2 6เลขส่วนนะ2 4 6ใช่สิ่งที่เราต้องการนะฮะ8กล้าไม่นับครับตองหนึ่งเอ้ยเบอร์ตองซะด้วย งดจังไรก่อนนะงดจังไรก่อน <laughs> งดจังรีแอนจังไรก่อนนะ โอ้แต้มศูนย์ ไม่เป็นไรครับผม ที่เกิดมีดับสลับกันไป8ครับ8หลังฮะ6 7 9โอ้8เดียวมาครับ8เดียว8เดียว8กลางครับ8กลางฮะ ขอ8เบิ้ลนะฮะ8กลาง เดี๋ยวไป แต่พอมันปักหลักแล้วใช่ไหมก็จะใช้เวลาสักพักนึงอ่ะ ไม่ฮะไม่ฮะไม่ เราโฟกัส2ตัวหลังนะฮะ8ท้ายฮะ ยังครับยังไปกี้ตาลายตาลายเป็น8 2ตัวแต่ไม่ใช่นะฮะ เรายังมีสติอยู่นะครับเรายังมีสติอยู่8หลังยังไม่ให้ฮะ8หน้าไม่ผ่าน QC 8หน้าไม่ผ่านนะฮะ ไม่ผ่าน QC นะครับผม แล้ว โอ้ได้มา1 17ได้มา1ไม่แย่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 ครับ อู้อย่างน้อยก็โอเคว่าท้ากูได้ทำแล้ว เจอกันใน stream แจ้ไปรุ่น อิ๋ว